ครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาดูฝักคูนนะครับ ตัวนี้เป็นยาถ่ายระบายอย่างดีนะครับ นะ เป็นยาถ่ายระบายที่ปลอดภัยนะ เคยถ่ายให้ดูหลายคลิปแล้วล่ะนะ แต่วันนี้พอดีมาเจอฝักหล่นอยู่ก็เลยเอามาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับยาถ่ายฝักคูน คลิปนี้ลืมเอาไมค์มานะครับ <laughs> แต่ก็พยายามจะพูดให้มันเสียงดังไว้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินกันชัดหรือเปล่านะครับ ตัวฝักคูนนี่ เนื้อในของเขาจะมีลักษณะเป็นยางเหนียวแบบนี้นะครับนะ ก็จะมีรสหวานเอียนนะครับ เนี่ย เป็นยาถ่ายแบบง่ายๆนะครับ ก็คือเราแกะออกมาแล้วเราก็เอาส่วนของ นั่นไงครับ
ขณะนี้เวลา 11 นาฬิกาเหลือเวลาอีก 5 นาทีจะหมดเวลาสำหรับการสอบวิชาภาษาอังกฤษ เหลือเวลาอีก 5 นาทีจะหมดเวลาสำหรับการสอบวิชาภาษาอังกฤษ ขอให้ผู้เข้าสอบตรวจสอบความเรียบร้อยของกระดาษคำตอบ ผู้เข้าสอบจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากห้องสอบจนกว่าจะหมดเวลาในการสอบเรียนคุณครูท่านที่คุมสอบทุกท่านค่ะโปรดให้นักเรียนอยู่ในห้องสอบจนกว่าจะหมดเวลาในการสอบขอบคุณค่ะ
อันนั้นเป็นเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ เอฟเฟกต์พิเศษในการตัดต่อคลิปนะครับ <laughs> นะครับหยุดแล้วคราวนี้มาต่อของเราดีกว่าเนาะ เนี่ยมันจะเป็น เนื้อในฝักคูนจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ เราแกะเอาส่วนของเมล็ดออกไปนะครับ เมล็ดจะเป็นลักษณะกลมๆนะตัวนี้นะ แกะเอาเม็ดแล้วก็ มันจะมีเปลือกที่คั่นเม็ดอยู่นะเป็นแผ่นสีน้ำตาลเราแกะทิ้งไปเราใช้เฉพาะส่วนยาง สีออกน้ำตาลดำๆที่มีความเหนียวๆแบบนี้ ตัวนี้จะมีรสหวานเอียนนะครับนะ ง่ายๆสุดก็คือเอามาประมาณหนึ่งปั้นมือขนาดหัวแม่มือก็ได้นะฮะ ขนาดประมาณ1หัวแม่มือนะ ทำยาถ่ายระบายก็ทำง่ายๆอย่างเงี้ย นะ เอามาจิ้มเกลือแล้วก็ กินเลยกินน้ำตามนะครับ หรือจะเอามาต้มกับน้ำ1ถ้วยนะครับ แล้วก็ดื่มนะครับ ดื่มช่วงก่อนนอนนะครับนะฮะก่อนจะเข้านอนนะครับ หรือก่อนอาหารก็ได้นะครับ วันละ 1-2 ครั้งนะครับ เป็นยาถ่ายระบายช่วย แก้อาการท้องผูกได้นะครับ ตัวนี้มีความปลอดภัยสูงนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้มีความปลอดภัยสูงขนาดเด็กแล้วก็ผู้หญิงตั้งท้องสามารถกินได้เลยนะครับ เป็นยาถ่ายระบายที่ปลอดภัยมากตัวนี้นะครับนะ ก็เลยถ่ายมาฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้รู้จักวิธีการใช้นะสมุนไพรใกล้ตัวง่ายๆนะครับ1ตัวนะครับ นี่นะฮะ ก็ง่ายๆเท่านี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับเนื้อในฝักคูน ครับ